สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์ข่าวดัง
พบกับรายการเมาข่าวดังอีกเช่นเคยนะคะ อยู่กับฟงฟงแล้วก็
แบมแบมค่ะ
แน่นอนค่ะ ถ้าอยู่กับเราสองคนเราก็มักจะมีเรื่องเมาท์มอยของคนในวงการบันเทิงมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันแบบเต็มๆเลยแบบมาเต็มเออ
ใช่ค่ะ อ่าเรามาที่เรื่องแรกเลยนะคะกับหนุ่มกอล์ฟพิชญะนะคะที่นักข่าวเนี่ยไปเจอมาอ่ะก็เลย
อ่า
ขอถามนิดนึงค่ะว่าเห็นว่ามีภาพของแฟนสาวแอนนี่อ่ะสวมชุดแต่งงานเออจะใช่ข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่าอ่ะ
อืม อ่า ยังไงล่ะ
รวมถึงเรื่องที่โพสต์ให้กำลังใจกับยูทูบเบอร์รุ่นน้องอย่าง
อืม
ซินคิวเท
อู้
อ่าที่ถูกลูกน้องหักหลังอ่ะ
อ่ะที่เป็นประเด็นอยู่อ่ะ อืม
โดยเห็นว่ามีโอกาสได้พูดคุยกับอีกฝ่ายถึงเรื่องจริงที่มีเยอะกว่าที่หนุ่มคิวเทเนี่ยเขาออกมาพูด
อ่ะ อ๋อ
อ่ะจะเป็นยังไงนั้นอ่ะเดี๋ยวไปฟังจากปากหนุ่มกอล์ฟพิชญะกันเลยค่ะ
น่าตอบแทนตอบแทนมาเยอะแล้วครับ
ตอบแทนเป็นชุดแต่งงานหรือเปล่าคะ
โอ้ยชุดแต่งงาน
เออ ใช่ไหมน่ะ
เออเห็นจากรูปนั้น
เออใช่เหมือนที่หลุดออกมาเป็นมันใช่ไหมอะไร
ยังไงคะ
ไม่อันนั้นอันนั้นคือจริงๆอ่ะเป็นแบบเขาเรียกว่าพี่ชายกอล์ฟพี่แบงค์จะแต่งงาน แล้วเขาไปลองไปลองไปลองชุด
ลองชุด
แล้วพอเราไปปุ๊บเนี่ยคือแอนนี่อ่ะอยากแน่ๆอยากลองแน่ๆอะไรเงี้ยใช่กอล์ฟก็เลยแบบว่าโอเคลองก็ลองเพราะเราไม่ได้เป็นคนที่แบบยึดติดกับว่าที่เขาคิดว่าถ้าลองแล้วจะไม่ได้แต่งงานอะไรเงี้ยเพราะแค่นั่งคิดตาม
เอออาถรรพ์อะไร
logic ว่าเออถ้าถ้าอย่างนั้นคนที่นางเอ่อดาราหรือใครที่เขาใส่ชุดแต่งงานถ่ายแบบก็ไม่ต้องแต่งงานไม่ต้องแต่งงานแล้วดิใช่ป่ะ
ไม่ต้องแต่งงาน
แต่เออก๊อฟก็เลยคิดว่า
ให้ลองให้ลองไปเลย
ก๊อฟก็เลยคิดคิดว่าเออก็ลองไปเถอะมันก็เหมือนแค่ลองใส่ชุดอะไรเงี้ย
แต่แต่ฝรั่งเขาไม่ได้มีความคิดอะไรแบบ
ที่กลัวที่กลัวที่กลัวอย่างเดียวคืออะไรรู้ป่ะ
ความเชื่อเรื่องแบบนี้ใช่ไหม
เออ
คือกลัวว่าโหยลองชุดสวยมากๆแล้วแล้ว
ชอบ
อยากแต่ง
ตอนตอนวันจริงๆเนี่ยเรา <laughs> มันจะต้องมีอะไรที่แบบ
เออ
up step ขึ้นไปอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออใช่
อ่า พอได้ลองมาแล้ว
ใช่
เป็นไงคะนางชอบไหมคะ
ครับ อะไรนะ
นาง
ชอบ
ชอบ
ชอบไหม
ไหม
ไหม
โอ้ยชอบมากเลยลองไปสองชุดนั้นนะวันนั้นนะ
เออ
แล้วพอเห็นแล้วเป็นไงว่าเราอยากมีงานของตัวเองเลย
พอเห็นแล้วเรา
ไหมครับ
feedback feedback feedback
ใช่ค่ะ
ถามว่าอยากไหม
เออ
ก็อยากแต่ว่าเก็บตังค์ก่อนนะ
อ่าเออเป็นไง
feel
ตอนนี้ทำบ้าน
เป็นไงคะ
อารมณ์อารมณ์มันมาไหมคะ feel แบบพอได้
ทำบ้านอยู่ทำบ้านอยู่
feel มัน
ฟิล
เห็นชุดแล้ว
มาไหม
feel อะ
อะไรอย่างเงี้ย
มันถูกเบรกด้วย budget ฮะ
อ๋อ
เราต้องเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยว
เออ
เออ
เพราะว่าเวลาจะจัดงานแต่งงานทีอ่ะเห็นพี่ชายจัดแล้วก็แบบโอ้โหไปจัดที่สมุยก็ต้องมีแบบค่าตั๋วหรือเปล่าพา
แน่ เออ
ค่ะ
เพื่อนๆไปโรงแรมอีกอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราจะทำแล้วเราก็อยากทำให้ดีอะไรเงี้ยครับอืม
ของ
แล้ว
มันก็
เราจะเป็นธีมอะไรอ่ะถ้าเห็น
พอพอเห็น เออ
ธีมอะไรอะ
คิดไว้ไหม
ยังไม่ยังไม่ได้คิดเลย
ถ้าเป็นงานเราจะเป็นแบบไหน
วางไว้ยังวางไว้ยัง
ไม่ได้คิดเลยแต่ในคลิป YouTube ที่ถ่ายไปก็ก็ก็มีบอกไปบ้างว่าคิดคิดอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เล็กๆน้อยๆไปดูในช่องดูในช่อง
เออ
แต่พอจะต้องแบบไป
เราลง
ลากไม่รู้ว่าลากเข้าช่องแล้ว
รัสเซีย
ฮะ
จะต้องแบบไปแต่งที่รัสเซียอะไรอย่างเงี้ยบ้างหรือว่าที่นี่แหละ
พี่
หรือว่าสองแบบเลย
ไปตอนนี้เหรอ
อ่าไม่หลังจาก
ไม่ไม่ไม่
ไม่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 
นี้ไงถ้าไม่ได้แต่ง
วางแผนไง
ไม่คาดคาดคาดการณ์คาด
ตอนนี้ไง
อันนี้
การณ์
อันนี้ยังไม่รู้ยังไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นอืม
อ่ะ แต่พอเราพอเราลงรูปในไอจีมันเหมือนภาพนิ่งอ่ะคนก็แบบมายินดีเราอ่ะก็อยาก
อืม
เยอะ
ให้เห็นงานแต่ง
อยากเห็นงาน
ใช่ใช่มีคนยินดีตอนทุกวันนี้ยังไม่ได้เข้าไปแก้เลย เพราะว่าเขาแบบเขียนพี่พี่พี่ยินดีกันมาเยอะมากอย่างเงี้ย
อ่า
แต่พอเขาเห็นคลิป YouTube เขาน่าจะโอเคเข้าใจละโอเคคือจริงๆอ่ะก๊อฟอ่ะเจอน้อง
เก็ตแล้วเออ
วันนั้นนะครั้งที่สอง
ค่ะ
แล้วครั้งแรกคือเราไปถ่ายงาน collab กัน YouTube อะไรเงี้ยครั้งที่สองก็คือเหมือนกับว่าไปวานน้องบอกว่าเฮ้ยพี่มี เอ็ม วี มาอยากให้ดูให้น้อง react หน่อยอะไรเงี้ยก็เออไปไปที่ไปที่บ้านน้องไปสตูดิโออะไรเงี้ยแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลยไปโดยแบบไม่รู้เลยทำไมมันเงียบจังเลยวันนั้นก็ก็เจอน้องแล้วน้องก็บอกพอดีแบบทีมงานออกกันหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบก็เลยถามถามว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แบบเพราะว่าตอนแรกเราก็บอกว่าเฮ้ยแบบเราจะทำยังไงจะตัดต่อยังไงมีคนไหมอะไรเงี้ยเผื่อแบบเฮ้ยถ้าเรามีใครแนะนำอะไรเงี้ยแต่น้องเขาแบบโปรอยู่แล้วเขาคงมีแบบมีคนอะไรอยู่แล้วเราเราก็แบบแค่เป็นห่วงเนี้ยก็เลยรู้รับรู้เรื่องว่าเกิดเรื่องนั้นขึ้นอะไรเงี้ยครับอืม
อย่างอย่างกอล์ฟเองก็ทำ
แต่เหมือน
YouTube ด้วยเลยนะมองว่าเรื่องนี้มันมันแบบยังไงบ้าง
กระทบยังไง
ค่อนข้างกระทบนะก็คือคือตัวก๊อฟเองอ่ะก๊อฟทุกครั้งที่ก๊อฟเห็นยูทูบเบอร์ที่เขามีทีมที่แบบตอนนี้คือก๊อฟอะทำตัวคนเดียว
ค่ะ
ก๊อฟมีฟรีแลนซ์ตัดต่อซึ่งเวลาก๊อฟเห็นน้องๆคนอื่นว่ามีทีมแล้วแบบเหมือนเป็นแบบแก๊งๆกันเป็นเพื่อนๆกันก๊อฟยังรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากแบบ
อยากมีแบบนี้บ้าง
อยากมีแก๊งแบบเด็กๆน้องๆอะไรบ้างที่มันแบบว่าแบบมาสนุกสนานเฮฮาตลกโปกฮากันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็คิดว่าเฮ้ยดูเขาดูรักกันมากอะไรเงี้ยแล้วแบบพอวันหนึ่งมาเจอแบบเนี้ยมันค่อนข้างแบบเฮ้ยมันเจ็บนะเพราะวันนั้นคือที่ก๊อฟเข้าไปก๊อฟรับรู้ได้ว่าแบบน้องมันแบบพูดพูดไปขำๆไปอะไรเงี้ยถึงแม้เรื่องจะผ่านมาสองเดือนแล้วแต่ว่าเราเห็นได้ในใน mood ใน mood ของของซิมที่แบบดูแบบดูแบบ sad อ่ะเออแต่ว่าเขาเขาแต่เขาเออใช่
อย่างเรื่องชุดแต่งงานอ่ะหนุ่มก็บอกว่ายังยังไม่ได้แต่งอ่ะเพราะว่า
อืม
budget เนี่ยยังยังมีไม่เยอะ
เออขอเวลาเก็บเงินหน่อยอ่า
อ่ะขอเก็บนิดนึงนะอ่าอ่ะ
มากันต่อเลยดีกว่าไม่รอช้านะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมมากันที่สาวนิวเคลียร์ที่บอกเลยว่าเจอเรื่องน่าปวดหัวสุดๆไปเลย
อ่ะ
เพราะว่ามีชาวเน็ตบางคนเนี่ยชอบทักว่าสาวนิวไม่เลี้ยงลูก
อ่า
เออปล่อยให้ดีเจเพชรจ้าเลี้ยง งานนี้ทำเอาคุณแม่เนี่ยโมโหสุดๆ
อืม
เพราะว่าแค่ไม่ได้ถ่ายรูปลูกลงเออ
อืม
ผ่านสื่อให้ได้เห็นก็ตัดสินไปแล้วว่าไม่ได้เลี้ยงลูกเออ
อ่ะ
งานนี้เจอสาวนิวก็เลยขอถามสักหน่อยรวมถึงเรื่องคอนโดราคา สามสิบ ล้านด้วย ไปฟังจากปากของสาวนิวเคลียร์กันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นคอนโดจากน้ำพักน้ำแรงที่แท้ทรูใช่ค่ะ ก็เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งค่ะประมาณเดือน
อันนี้คือเราซื้อเลย
ซื้อค่ะซื้อ
อ้าวแล้วบ้าน
สร้างด้วยเหมือนกัน หาเรื่องไหมไม่นิวก็คิดว่าเออมันเป็นอสังหาคือนิวก็อยากซื้ออสังหาเก็บไว้อยู่แล้วอะค่ะก็เก็บไว้ให้ไทก้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ้ยคิดว่าซื้อไปก็ไม่เป็นไรส่วนบ้านที่สร้างก็สร้างอยู่ในรั้วเดียวกับคุณพ่อคุณแม่ในหมู่บ้านเดียวกันอย่างที่บอก
อย่างสามสิบล้านเราคิดนะคิดนานไหมอ่ะเพราะมันมันค่อนข้างเยอะ
คิดนานนะคือนิวก็ดูดูมาหลายที่มากดูมาเยอะมากก็อยากได้แบบในเส้นทองหล่ออะไรอย่างเงี้ยอยากได้ในใจกลางเมืองหน่อยเพราะว่าเราก็อยู่ราชพฤกษ์ก็อยู่ไกลมากเลยค่ะก็อยากมีที่ที่ไว้แบบเอ้ยใจกลางเวลาไปไหนมาไหนสะดวก
กับการลงทุน
คุ้มไหมคุ้มสิเราต้องคิดว่ามันคุ้ม มันหนึ่งก็คุ้มค่ะ
พอได้ย้ายเข้าไปอยู่แล้วเป็นไงคะหนึ่งเดือนที่ผ่านมา happy
happy นะคะแล้วนิวก็แบบเหมือนให้ซินแสเอยหมอดูหรือแบบคนทำพิธีอะไรเข้ามาเยอะมากทุกคนก็บอกว่าเอ้ยที่นี้ดีมากอยู่แล้วดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนิวก็แต่งเองทุกขั้นตอนเลยแต่งเองไปเลือกเองขนย้ายเข้าก็ขนเองก็คือแบบใช่ถ้าคือพี่เจ้าของเขาเห็นนิวบ่อยมากนิวจะมีรถเข็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะขนของจากรถใส่แล้วก็เข็นขึ้นห้องคนเดียวทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ happy ดี
ทำไมต้องเป็นเราคนเดียวคะ
คือนิวชอบทำอะไรด้วยตัวเองมั้งคะอืมจะแบบจะไม่ถูกใจถ้าใครทำอะไรไม่ถูกใจเราก็จะแบบเอ้ยไม่ได้อะทำเองดีกว่าถ้ามีปัญหาหรือไม่พอใจอะไรเราก็ตัวเราเองทำเอง
ตอนแต่งบ้านมันมีบานปลายบ้างไหมคะ
บานปลายไหมเหรอคะก็ไม่ค่อยนะคะเราค่อนข้างคุมงบเพราะว่า รายจ่ายเยอะไหนจะสร้างบ้านที่สร้างอีกเนี่ยจะยังไม่ได้แต่งเลยค่ะอันนั้นก็กำลังขึ้นโครงแหละค่ะ
เห็นก่อนหน้านี้เราอยู่บ้านบ้านพี่เพชรตอนนี้ก็คือเรามาอยู่ตรงนี้แบบถาวรเลยไหมคะหรือว่าไง
ก็ยังไม่ได้ถาวรนะคะเวลาอยู่บ้านพี่เพชรนิวก็ยังมีนอนก็คือสลับสลับนอนยังไปนอนบ้านเขาอยู่เพราะว่าเขาก็ยังมีแบบ space ให้เรามีห้องให้เราอยู่ห้องแต่งตัวเราก็ยังอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็คือเราก็อยู่กันเหมือนเพื่อนเขาไม่ได้แบบ ห้ามไม่ให้เราเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังไปอยู่ตรงนั้นตลอด
ก็เหมือนสลับอยู่บ้านกับคอนโดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะอันไหนที่แบบเป็นเวรเราอยู่กับไทก้าอย่างเงี้ยคือก้าเขาจะชอบอยู่บ้านมากกว่าเพราะว่ามีทุกอย่างมันจะมีมุมของเล่นเขาที่นิวเรียกว่า safe zone อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบอยู่มุมนั้นมาก เพราะคอนโดไม่มีอะค่ะคอนโดไม่มีของเล่นไม่มีอะไรแบบที่เขาอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบอยู่บ้านทุกครั้งที่เป็นเวรนิวนิวก็จะไปอยู่บ้านเขา
แล้วอย่าง
ดราม่าดราม่าไม่เลี้ยงลูกตอนนี้นิวปล่อยปล่อยเบลอร์แล้วค่ะเพราะถ้าเกิดเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนหรือใครเขาก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเราไม่ต้องมานั่งบอกว่า ฉันเลี้ยงลูกนะ ฉันถ่ายรูปว่าฉันเลี้ยงลูกอยู่นะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคนเป็นแม่อะเขาก็จะรู้ว่าเวลาเลี้ยงลูกบางทีเราไม่ได้อยากจะจับโทรศัพท์ ใช่ไหมคะแต่อย่างอาอย่างที่เห็นบางทีเราก็อยากจะคว้ามาถ่ายนะคือจริงๆเราก็อยากเก็บ moment หลายๆอย่างไว้แต่ว่า moment หลายๆอย่างเราก็อยากที่จะเต็มที่กับเขาไม่ได้อยากจะแบบมานั่งมัวนั่งถ่ายอะไรแบบนี้
มันอึดอัดไหมกับการที่โดนจับตามองตลอดเวลา
อึดอัดไหมก็มีบ้างนะคะอึดอัดตรงที่วันหนึ่งถ้าก้าโตขึ้นเราต้องมาอ่านข่าวอะไรพวกเนี้ยที่มันไม่ได้เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยเออเราเราแคร์ลูกมากกว่าเราไม่ได้แคร์แบบ อย่างอื่นเท่าลูก
ตอนนั้นเห็นคอมเมนต์อะไรเงี้ยเราแบบแอบคิดไหมคะว่ามือนึงเราก็เลี้ยงลูกแต่อีกมือไหนที่จะมาถ่ายคลิปหรือถ่ายอะไร
คิดก็ตอนนั้นที่หนูแบบเหมือนตอนนั้นเป็นว่าภาวะแบบ เครียดเครียดอยู่นิดนึงค่ะก็เลยแบบเออโพสต์ไปเลยว่าแบบ ฉันอาบน้ำให้ลูกฉันไม่ได้มาตั้งขายว่าฉันกำลังอาบน้ำให้ลูกอยู่มือก็เปียกจะให้ฉันไปเอาจับโทรศัพท์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็เป็นแบบนั้นแต่แบบพอได้สติก็เออช่างเขาไปเถอะปล่อยวางเราต้องปล่อยวางนะอืมเพราะว่าลูกก็รู้อยู่แล้วว่าเราเลี้ยงอะ
ก็อย่างที่สาวนิวเคลียร์บอกเลยนะว่าแบบก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ปล่อยให้เขา
ใช่ตอนนี้คือไม่สนใจละ
คือคนมันจะพูดอ่ะเออก็ปล่อยให้มันพูดไปอะไรอย่างนี้
ถูกต้องก็อย่างที่บอกคนในครอบครัวรู้ดีที่สุดอ่ะว่าสาวนิวจะเลี้ยงลูกหรือไม่เลี้ยงลูกอ่ะแต่แน่นอนว่าสาวนิวเนี่ยเลี้ยงลูกอยู่แล้วเพราะว่าก็อย่างสาวนิวบอกคือเป็นคนที่แคร์ลูกมากอ่ะและอีกอย่างนึงที่สาวนิวกังวลก็คือเรื่องข่าวนี้เพราะว่ากลัวว่า
ใช่ อืม เออ ใช่ อืมกลัวว่าลูกเนี่ยจะได้ได้ยินได้เห็นอะไรอย่างนี้แต่นี้ก็เชื่อว่าถึงลูกเห็นน่ะ
ลูกโตมาจะเห็นข่าวแบบนี้ ค่ะ
ลูกก็จะรู้อยู่ดีว่าเออก็ตอนเด็กๆแม่ฉันก็เลี้ยงฉันอะไรเงี้ยลูกก็คงแบบเข้าใจ่แม่แล้วก็ฝากถึงชาวเน็ตก่อนจะเม้นก่อนจะตัดสินใจไอ้ยตัดสินคนอื่นเนี่ยช่วยกรุณาแบบคิดสักนิดนึงคิดก่อนพิมพ์เออไต่ตองกันเยอะๆถ้าเขาฟ้องขึ้นมาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะเป็นค่าคอนโดของนิวได้เลยเออ
ใช ถูกต้องค่ะ ถูกต้องอ่ะ โอเคยังไงก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสองเรื่องราวค่ะพบกันใหม่นะคะกับรายการเม้าท์ข่าวดังทุกวัน
จันทร์พุธศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาผ่านช่องทางมาดามเม้าท์หรือว่า
YouTube Madame Channel นะคะวันนี้เราสองคนค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ